Hello guys, Learning English with Teacher Kratae สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ครูกระแตจะมาสอนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเรื่อง classroom language แปลว่าภาษาอังกฤษที่ใช้ในห้องเรียน Are you ready? เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ Classroom language คำศัพท์คำแรก ให้เด็กๆได้ทบทวนนะคะ คำว่า stand up stand up แปลว่า ยืนขึ้น คำต่อไปค่ะ sit down sit down แปลว่า นั่งลง Listen listen แปลว่า ฟัง Write write แปลว่า เขียน Repeat repeat แปลว่า กล่าวซ้ำ Read read แปลว่า อ่าน Take your book out แปลว่า นำหนังสือออกมา Put your book in แปลว่า นำหนังสือเข้าไป Open your book แปลว่า เปิดหนังสือ Close your book แปลว่า ปิดหนังสือ Go out go out แปลว่า ออกไป Come in come in แปลว่า เข้ามา Close the window close the window แปลว่า ปิดหน้าต่าง Open the window open the window แปลว่า เปิดหน้าต่าง Switch on switch on แปลว่า เปิด ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า ใช้กับการเปิดไฟ Switch off switch off แปลว่า ปิดไฟ Sharp my pencil sharp my pencil คือเหลาดินสอ Borrow your pencil borrow your pencil คือขอยืมดินสอของคุณ Clean the board clean the board แปลว่าทำความสะอาดกระดาน Answer the question answer the question ตอบคำถาม วลีหรือประโยคที่ใช้ในการพูดเพื่อร้องขอให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เรา จะใช้โครงสร้างประโยค will you ตามด้วยสิ่งที่ต้องการร้องขอและตามด้วย please ตัวอย่างประโยคเช่น Will you clean the board please? Will you clean the board please? เธอจะช่วยฉันลบกระดานได้ไหม ประโยคที่ 2 โครงสร้างประโยค Would you please ตัวอย่างประโยค Would you open the window please? Would you open the window please? เธอจะช่วยเปิดหน้าต่างได้ไหม โครงสร้างประโยคที่ 3 Can you please ตัวอย่างประโยค Can you close the window please? Can you close the window please? เธอจะช่วยปิดหน้าต่างได้ไหม โครงสร้างประโยคที่ 4 Could you please ตัวอย่างประโยค Could you switch on the light please? Could you switch on the light please? เธอจะช่วยเปิดไฟได้ไหม การตอบรับว่าจะทำให้สามารถพูดได้ว่า ตัวอย่างประโยค Sure, I'd be glad to. ได้สิ ฉันยินดีที่จะทำ I'd be happy to. ผมยินดีที่จะ Sure, just a moment. ได้สิ แป๊บหนึ่งนะ No problem. ไม่เป็นไรเลย Of course. แน่นอนครับ ได้สิครับ Certainly. ได้แน่นอนค่ะ All right. ได้สิ การปฏิเสธคำร้องอย่างสุภาพสามารถพูดได้หลายอย่าง ตัวอย่างเช่น I'm sorry, I can't. ขอโทษนะ ฉันคงทำไม่ได้ I'm sorry, but ขอโทษที I'd love to, but ด้วยความยินดีนะ แต่ Sorry to say that เสียใจจังที่ต้องบอกว่า โครงสร้างประโยค ฉันขอได้ไหม คำว่า may I ฉันขอได้ไหม ใช้ may ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างเป็นทางการ อย่างเช่น ใช้กับนักเรียนพูดกับครูหรือสุภาพชนที่ไม่คุ้นเคยกันก็ได้ ตัวอย่างประโยค May I go out please? May I go out please? ฉันขออนุญาตไปข้างนอกได้ไหม หรือหนูขออนุญาตไปข้างนอกได้ไหมคะ May I come in please? May I come in please? ขออนุญาตเข้าไปข้างในได้ไหม ค่ะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะทำให้นักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับภาษาอังกฤษที่ใช้ในห้องเรียน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ